ชีวิตมันต้องฟาร์ม ชีวิตมันต้องเวล ขนาดกัปตันยังมาเวล นายเป็นใครทำไมไม่เวลวะ
สวัสดีครับ ช่อง 10,000 Hours และ Super Robot War 30 ครับ ก็มาต่อเนื่องกับ V Gundam นะครับ เงื่อนไขการลงด่านนี้ก็คือเราต้องผ่าน Towering Light นะครับ อยู่ใน EP 39 แล้วก็ mission นี้จะมีความพิเศษอยู่นิดนึงนะครับ เราต้องเล่น mission New Wings ก่อนนะครับ ก็คือ EP ที่ 41 แล้วถ้าเรามาเล่น mission นี้ต่อจาก New Wings เนี่ย เราก็จะได้ V Gundam ตัวที่ 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูดูข้างบนก่อนนะครับ มีเขียนว่า Mesh ก็คือ Mecha หรือว่า Machine นะครับ ก็มันจะเลื่อน คือมันซอสด้วยอะไรนะครับ อันนี้ Unit Upgrade อันนี้ Weapon Upgrade นะครับ โอเค ก็เรียงด้วยหุ่นนะครับ ทีนี้พอมาเรียงด้วยหุ่นเนี่ย มันก็จะเรียงซีรีส์ด้วยนะครับ เนี่ย อย่าง Gundam ก็จะเป็น Gundam ยาวลงไปเลยนะครับ ทั้งหมด ถ้าเป็น L แกรมก็จะเรียงลงไป L แกรมนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นพวก Brave Police เนี่ย มันก็จะเรียง Brave Police มาให้นะครับ เกาไกกาอะไรก็ว่าไป โอเค ทีนี้ลองมาดูนะครับ ตอนนี้เรามี V Gundam 1 ตัวนะครับ คือที่อุโซขี่อยู่หน้าต่อไปเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับ เป็น Gun Blaster แล้วก็ White Ark เลย โอเค ทีนี้พอเราเข้าไปใน map นะครับ A Flash Thought Space นะครับ อาวุธกลยุทธ์ของซานสกาที่ชื่อเคลาชเกียรี่งั้นเหรอ ไม่คิดเลยว่าพวกนั้นจะเตรียมมันแล้วก็ติดตั้งในวงโคจรโลกได้เร็ว ครั้งนี้สหพันธรัฐพลาดจริงๆครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ SRW 30 ต้องรีบไปเผชิญหน้ากับเจ้าสัตว์ประหลาดนั่น อาวุธลับของซานสกาเหรอ และเช่นกันฉันรู้สึกได้ถึงการป้องกันที่แข็งแกร่งก็นะ มันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมี backup มาเบ็ดนี่นะครับโอลิเวอร์นะครับโอลิเวอร์ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ ก็ด้วยเจ้าอาวุธกลยุทธ์ของซานสกาเนี่ยที่พวกเราพูดถึงกัน มันก็คือจุดที่ลีกมิลิแทร์พูดถึงเช่นกัน มันจะเป็นประเด็นใหม่แน่ถ้าพวกเราไม่ลองมันหยุดมันที่นี่ อ๋อ คุณคือโอลิเวอร์เหรอครับ ผมได้ยินเกี่ยวกับคุณมามากเลยครับ โอ้ แล้วเธอคืออุโซเออร์วินใช่ไหมเชิร์กทีมเนี่ยพูดถึงเธอให้ฉันได้ยินบ่อยๆเลยนะ คุณรู้จักเชิร์กทีมด้วย ฉันเป็นผู้ฝึกสอนนักบินของลีกมิลิแทร์พวกเขาทั้งหมดก็เป็นนักเรียนเก่าของฉันทั้งนั้นแหละ และฉันก็มีสมาชิกใหม่ที่มากับฉันด้วย มา ขอให้ฉันแนะนำพวกเขาหน่อย สวัสดีค่ะ จูก้าเมลิชฉันเคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมแบ็กเล่ที่อยู่กับ EFF แต่ตอนนี้ฉันมาอยู่ที่นี่กับลีกมิลิแทร์ค่ะ ส่วนฉันฟรานเชสกาโอฮาร่าหรือว่าเรียกสั้นๆแฟรนนี่ก็ได้ค่ะ ส่วนฉันมิเรราคาตันแฟรนนี่และฉันเป็น wingman ของจูก้าค่ะ ยินดีต้อนรับพวกเธอทั้ง 3 คนเลยนะ โอเคก็สาวๆคุยกันนะครับ มีการพูดถึง Reinforce Jr นิดหนึ่ง เป็นการนำชิ้นส่วนเก่ามาใช้โดยมันเป็นชิ้นส่วนของเรือประจันบานซันสกา เพราะฉะนั้นสามารถยืนหยัดการต่อสู้ครั้งนี้ได้จริงๆ เธอวางใจในการสนับสนุนครั้งนี้ได้เลย แล้วก็ฉันได้พา V2 ของฉันเองมาเช่นกัน เธอสามารถคาดหวังให้ฉันไปช่วยได้นะ โอ้ เราดีใจมากเลยครับคุณโอลิเวอร์ ผมรู้สึกว่าพวกเรามีพลังมากมายอยู่กับเรา เราจะทำมันสำเร็จใช่ไหมครับ ถ้าเราทำไม่สำเร็จโลกก็เสร็จสิ เราไม่มีทางเลือกหรอก โอเค Elisha กับ Martina มาเป็น supporter นะครับ แสงที่พุ่งผ่านอวกาศ โอเค ทีนี้มาดูตอนเริ่มเข้า gameplay นะครับ จะเห็นว่ามี V2 Gundam 2 ลำแล้วนะครับเนี่ย มีของอุโซ่1แล้วก็ของโอลิเวอร์1นะครับ คือสเปคอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็เหมือนได้ของฟรีเพิ่มมาอันนึง แต่ว่าประเด็นคือมันไม่ได้อัพมานะครับ มันมีแค่2ขีด เพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้ใช้มัน ใครที่พลาดเงื่อนไขนี้ไปแล้วไม่ได้ V2 ตัวนี้ผมว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ เพราะว่า เอาจริงๆก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ตังค์ไม่พออัพหุ่นทุกตัวหรอก <laughs> แต่ว่าถ้าแบบว่าอยากเก็บไว้ในคลังสะสมเล่นๆก็ทำตามเงื่อนไขที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ เป็นภาพที่น่ามองมากกัปตัน SRW 30 กับลีกมิลิแทร์อยู่เคียงข้างกันเพื่อต่อสู้กับซานสกา อาจจะทำให้ซานสกายอมแพ้ในเร็วไวแน่นอนในแง่ของคุณภาพเนี่ย SRW 30 เป็นสุดยอดข้อเสนอที่ EFF ให้มาเลยล่ะ แต่จำไว้นะเจเนแฮมสงครามเนี่ยเกี่ยวข้องกับตัวเลขเสมอ อย่างที่เราจำกันได้ คุณหมายถึงอะไรเนี่ยการต่อสู้ครั้งถัดไปคือไม่อยู่ก็ตายสำหรับซานสกา เราต้องคิดว่าพวกมันก็ดึงพันธมิตรของมันมาจากทั้งซีออนและก็โพไซดอลซึ่งจะทำให้เราต้องพบเจอกับกองทัพขนาดมหึมา แน่นอนผมรู้อยู่แล้ว ไม่ต้องเตือนแล้วนะ <laughs> เราไม่มีเวลามาคุยกันแล้ว พวกเรากำลังเข้าสู่โซนต่อสู้ ตึกเมื่อกี้คืออาวุธลับนะครับที่ซันสกามี ก็คือมันเป็นป้อมปราการบนอวกาศนั่นแหละ มีอาวุธหนักเป็นปืนใหญ่อนุภาคนะครับ พวกเราน่าจะสามารถประเมินความน่าจะเป็นได้ แต่เชื่อว่ามันน่าจะมีพลังทำลายล้างมาก แม้กระทั่งเลเซอร์ของโคโลนีก็สู้ไม่ได้ แล้วถ้ามันยิงอะไรแบบนั้นลงไปโลกล่ะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำลายมัน เราต้อง make sure ว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ว่าแต่มันจะลากเจ้าสิ่งนี้ลงไปในวงโคจรโลกยังไง มันเป็นความลับอย่างมากเลยล่ะ ซึ่งมันเป็นการร่วมมือกันของซีออนแล้วก็โพไซดอลตรวจจับศัตรูในบริเวณใกล้เคียงกับคิลัสเกลี่ค่ะ มากมายมหาศาลเลย พวกนั้นรวบรวมกองทัพขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย นี่สินะ SRW 30 ที่ทุกคนต่างหวาดกลัว ดูเหมือนจะแตกต่างจากกองกำลังสหพันธ์ทั่วไป แล้วก็เห็นว่ามีลีกมิลิแทร์อยู่ด้วยกัน แต่ฉันทัสเซโลวาโกบังคับบัญชาการอยู่ที่นี่แล้ว พวกนั้นจะพบว่าความพยายามของมันนำไปสู่จุดจบแห่งโศกนาฏกรรม เร่งมือการเตรียมตัวยิงปืนใหญ่ขนาดมหึมาไว้เถอะ SRW 30 อาจจะจบลงด้วยการเป็นเป้าหมายการทดสอบยิงของเรา ตัวละครเยอะเลยนะครับ นี่ก็แม็กโทมิน กัปตัน ดูเหมือนว่าพวกเขาได้เริ่มใช้เครื่องเร่งอนุภาคแล้ว บ้าจริง เจ้าพวกซันสกา มันจะยิงเจ้าสิ่งนั้นมาที่เราจริงๆเหรอ เราจะทำไงดีครับกัปตัน เรามีเพียงทางเลือกเดียวแล้วมันเป็นทางเลือกเดียวของเรามาตลอด ทะลวงแนวป้องกันศัตรูและระเบิดเจ้าไคลัสเกียรี่นั่น ให้เป็นชิ้นๆ เมวี่คำนวณระยะเวลาว่านานแค่ไหน พวกนั้นถึงจะยิงเรามา จะเสร็จภายใน 7 นาทีค่ะ เรามีเวลาแค่ 6 นาทีในการทะลวงแนวป้องกันเหรอ 6 นาทีมันไม่เพียงพอหรอก พวกเราต้องร่วมมือกัน ทุก unit พุ่งโจมตี พวกเราต้องกำจัดแนวป้องกันของศัตรูให้หมดภายใน 6 นาที บ้าเอ้ย ดูมันจะยากกว่าที่พวกเราคิดนะ โอเค Victory Condition สีฟ้านะครับ เป็นอันเดียวเลย กำจัดศัตรูภายใน 6 นาที กำจัดศัตรูภายใน 6 turn Defeat Condition ถ้าถึง turn ที่ 7 ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค hint มีนิดหน่อย ถ้าคุณต้องการกำจัดศัตรูเร็วๆ และมากๆ ก็ให้ใช้ Support Attack หรือว่า Map Attack นะครับ ดูที่ Supporter นิดนึงนะครับ ปกติเราจะพกมาได้ 8 คนนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ ตั้งแต่โมโกน่ามา 1 2 3 4 5 6 7 8 ส่วนบนสุดที่เขียน EV เนี่ย ก็คือ Supporter ที่ตอนเริ่ม map เขาเพิ่มมาให้เรานะครับ ก็จะมีเฉพาะ map นี้นะครับ ที่จะมี Supporter 9 คน คือ mission ไหนก็ตามที่มีการให้ Supporter ตั้งแต่ต้น mission เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาใช้ได้ใน mission นั้นๆนะครับ พอจบ mission ไปก็จะเหลือแค่ 8 เหมือนเดิมนะครับ สังเกตที่ EV ข้างหน้า โอเค เอลิซากับ Martina นะครับ กดใช้จะเป็นบวก 5 Moral ให้ Main Pilot แล้วก็ unit ที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ส่วน Passive เนี่ยจะลด Spirit Trust กับ Faith นะครับ ก็คือเพิ่ม HP 3,000 กับเพิ่ม HP 6,000 นะครับ ลดค่า Spirit ลง 5 แล้วก็ mission นี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้หุ่นเหล่านี้นะครับ เราก็จะได้ทั้งหมดมาใน mission นี้นะครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ มี Ra Cailum Full Armor Hyaku-Shiki Kai Gundam Gundam Mark II Methuss V-Dash Gundam V-Dash Gundam Hexa Gun Blaster 2 ลำ Narrative Gundam Narrative Gundam B-Pack Black 6 แล้วก็ Rhinos นะครับ ส่วน Supporter ก็จะมี Astonaige Michele แล้วก็เฉินนะครับ ที่จะมาเข้าร่วม แต่ว่าเรามีครบหมดแล้ว
นายคือดาบ้าไมโรสสินะ ในที่สุดเราก็ได้พบกัน เจ้าผู้ชายคนนี้จงใจหาเรื่องฉันเป็นพิเศษ ท่านลอร์ดกิวาซ่ากังวลเรื่องของการดำรงอยู่ของแก ฉันจึงมาเพื่อจัดการปัญหา แกจะเอาเป้าหมายส่วนตัวมาเป็นเป้าหมายแรกในการต่อสู้ที่สำคัญแบบนี้ได้ยังไง ซานสกาจะต้องเสียใจที่ได้ร่วมทีมกับคนโง่ๆอย่างแก พูดอะไรก็พูดไป เพื่อประโยชน์ของท่านกิวาซ่าแล้ว ฉัน MF แม็กโทมินจะเป็นคนเด็ดหัวแกเอง
あの男は心情に興奮しているのか。やるしかない。
<laughs> อะไรวะ ดาบ้าไมโลดและ SRW 30 ฉันดีใจมากที่ได้พบพวกแกทั้งหมด หัวพวกแกเป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบสำหรับท่านหลอด ไว้เจอกันใหม่ แล้วก็หนีไป ปัญหาของพวกเขาคืออะไร MF แม็กโทมิน โดยปกติเขาเป็นสุภาพบุรุษมาก แต่เมื่อการต่อสู้ทำให้เขาเหนื่อย เขาก็สูญเสียการควบคุมตัวเองไป ฉันเคยได้ยินแบบนี้มา เขาคือบุคคลอันตรายใน หลายๆความหมายนะ ในฐานะกัปตัน ฉันควรเป็นตัวอย่างที่ดีให้ทีมเชิร์กและอุโซทำตาม โอลิเวอร์เขาพยายามจะแสดงศักยภาพของเขาให้เชิร์กทีมดู เมื่อไหร่ก็ตามที่โอลิเวอร์มีแรงจูงใจ มาเบ็ดจะอารมณ์เสียทุกที ผมไม่เข้าใจสองคนนี้เลยจริงๆ <laughs> มาดูยานแม่ลำใหม่ของเรานะครับ Reinforce Junior Main Pilot คือโรเบิร์ตโกเมสนะครับ Ace Bonus ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถ้า Moral เกิน 140 บวก 10% Damage ที่ทำได้แล้วก็จะ Active Excel Spirit ทุกๆต้น turn นะครับ ก็คือเดินเพิ่มได้อีก 3 ช่องใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลย เป็นยานขนาด 2L นะครับ ก็มี barrier แล้วก็ มี Resupply ได้นะครับ โอเค อาวุธมี 3 อย่างนะครับ Reinforce Junior Machine Gun
ส่วนประกอบครึ่งหนึ่งของเจ้านี่คือมาจากเรือประจันบานของซันสกา <laughs> นั่นมันไม่สำคัญหรอก เราต้องแสดงให้สมาพันธ์เห็นว่าลีกเมลิแทก็มีจิตวิญญาณที่แท้จริง เดินหน้าเต็มกำลังอย่างที่เกเนแฮมพูด ถึงเวลาที่แสดงความกล้าหาญของลีกเมลิแทให้ซันสกาและ EFF เห็น
よし、攻撃を開始する。撃てー！
嫌な攻撃をしてくれる。戦局をひっくり返す。そこか。
大丈夫だ。この程度ならどうってことはねえ。
Reinforce Junior Twin Mega Particle Cannon
リンフォースを前に出すぞ。対艦隊戦用意。主砲一斉発射。
この程度は想定範囲内だ。射程から逃がすなよ。撃て、撃ちまくれ。
しつこいやつめ、これ以上近づけさせるなよ。
Reinforce Jr. Beam Ram
よし、攻撃を開始する。エネルギーは全て艦首に回す。遅かったな。これで。
俺の動きが読まれている。ブリッジか動力部を狙ってやる。マッシュのセイバーでもらった。
さあ、さすがにやりやがるな。
โอเค กำจัดศัตรูไปได้ประมาณนึงนะครับ เราตรวจเจอการบิดเบี้ยวในขอบเขตมิติค่ะ เหมือนครั้งที่พนมเปญเลย The Quester ช่างเป็นเรื่องบังเอิญที่น่ารักจริงๆ มิสึบะของฉัน ฉันตื่นเต้นที่จะได้เจอเธออีกครั้ง มายุ่งอะไรแฟนอ้วยังเป็น stalker หรือไงฮะ ไม่เลย ฉันมาเพื่อส่งของขวัญให้นายนะของขวัญชาวโลกเอ๋ย จงสู้ราวกับว่าชีวิตคุณขึ้นอยู่กับมัน เจ้าบ้านั่นมันหนีหางจุกตูดไปอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน ถ้าเขาทิ้งกองทัพเขาไว้อย่างนี้มันหมายความว่าอาวุธไร้คนขับของ Quester โจมตีเป้าหมายอย่างไม่เลือกปฏิบัติค่ะ พวกเขาเลือกที่จะต่อสู้กับทั้งเราและกองกำลังป้องกันไคลัชเกียรี่ในเวลาเดียวกัน เจ้าบ้านั่น เจ้างูพิษ ถึงงั้นก็เถอะ นี่อาจจะเป็นโอกาสของเราก็ได้ ถ้าเราใช้มันให้เป็นประโยชน์ เราก็จะสามารถเปิดแนวป้องกันของศัตรูได้ คุณคิดว่าเราต้องการให้เจ้า Quester ช่วยเหรอ พี่หมื่น ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกยังไง แต่ความรู้สึกนั้นมันไม่สามารถหยุดปืนใหญ่อนุภาคได้ ทุกหน่วยเข้าปะทะทั้ง Quester และกองกำลังป้องกันของศัตรู ถ้าหากเป็นไปได้ พยายามทำให้พวกเขาสู้กันเอง Victory Condition นะครับ ก็เหมือนเดิม Defeat Enemy ภายใน 6 turn แต่ว่ามีโน้ตนิดนึงว่าเจ้า Quester เนี่ยเราไม่ต้องยิงให้ร่วงก็ได้นะครับ ก็คือไม่นับ แต่ว่ายิงได้ก็ดีเพราะว่ามันก็จะได้เงินนะครับ พอเถอะนะ Quester ฉันปฏิเสธที่จะได้รับการช่วยเหลือใดๆจากพวกนาย ฉันจะชนะด้วยพละกำลังของฉัน นั่นเป็นวิธีที่ฉันต่อสู้ กองกำลัง Quester ถูกกำจัดไปแล้วค่ะ ทุกหน่วยเน้นไปที่กองกำลังป้องกันที่เหลือ คารูเลียม ฉันไม่รู้นะว่านายกำลังวางแผนอะไรอยู่ แต่นายจะไม่ได้ในสิ่งที่นายต้องการ เป้าหมายคือเรือธงซันสกา รับทราบ เป้าหมายคือเรือธงซันสกา SRW 30เหรอ นี่มันคือโฆษณาชวนเชื่อของสหพันธ์โลกที่ปรากฏทุกหนทุกแห่ง <laughs> ถ้าอย่างนั้นความพ่ายแพ้ของพวกแกจะเผาความโป้ปดมดเท็จของแก โฆษณาชวนเชื่อจะกลายเป็นเถ้าถ่าน และเป็นการแสดงพลังของซันสกาไปทั่วโลก อะไรเนี่ยแกทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันต้องหนีก่อน แล้วก็หนีไป เรือธงศัตรูพ่ายแพ้แล้วเดี๋ยวละตอนนี้เป็นโอกาสในการรุกของพวกเราแล้ว ใช่แล้วเราทำได้ นั่นคือทันซิโลวาโกผู้ชายที่สำคัญเป็นอันดับ 3 ของซานสกา เท่าที่เคยได้ยินมาเขาเป็นคนบ้าสงครามมากๆ ยืนยันค่ะ กองกำลังของคิราสเกียรี่ถูกกำจัดหมดแล้ว กองกำลังที่เหลือของพวกเขาก็กำลังล่าถอย หรือยอมแพ้ พวกเราต้องเข้าไปควบคุมคิราสเกียรี่ก่อนที่มันจะยิง ในที่สุดพวกเราก็ชนะสักที มันอาจจะเป็นแค่ชั่วคราวแต่เราก็ทำได้ อำนาจจะอยู่ในมือผู้ใช้ที่ถูกต้อง ชัยชนะของเราในวันนี้แสดงให้เห็นว่ามันเป็นความจริง หรือง่ายๆ ความยุติธรรมชนะเสมอ ใช่ปะถ้าทุกอย่างมันง่ายอย่างนั้นนะ <laughs> อย่าเพิ่งฟุ้งซ่านรีบทำลายคิลาสเกียรี่เร็ว รอสักครู่ค่ะ คุณจินเกเฮนัม ทหารซานสกาบางส่วนส่งสัญญาณที่จะยอมแพ้ค่ะ ฉันยังไม่คิดว่าเราควรทำลายมันตอนนี้ แต่ถ้าอย่างนั้นจะเปิดโอกาสให้ซานสกานำกำลังกลับมานะ ฉันคิดว่าเราสามารถเชื่อใจท่านผู้ว่าการไฟเพื่อควบคุมสถานการณ์นี้ได้ค่ะ งั้นก็พลังนั้นไม่จำเป็นต้องชั่วร้ายเสมอไป มีแต่ความชั่วร้ายเท่านั้นที่ใช้มันไปทางนั้น ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งคิเลสเกียรี่จะกลายมาเป็นพละกำลังให้เหล่ามวลมนุษยชาติค่ะ โอเคครับ งั้นก็ตามนั้น ขอบคุณมากๆค่ะ สะพานเรือบนเดสเตรเจอร์เยอะมาก SRW 30 ขอบคุณค่ะ จินก็แนะนำให้โจมตีไปที่ฐานหลักของซานสกาเลยนะครับ มิสุบะดูลังเลนะครับ มีพลเรือนจำนวนมากอาศัยอยู่ที่นั่น ฉันคิดว่าเราควรจะละเว้นการโจมตีโดยตรง แล้วก็ฉันคิดมาสักพักหนึ่งแล้วว่าเราควรจะไปตรวจสอบที่ไซต์2ซะหน่อย งั้นก็มันเป็นโอกาสที่ดีของเราที่จะได้ลาดตระเวนในดินแดนบ้านเกิดของซานสกา เยี่ยมมากกัปตันมิสุบะ คุณจะได้รับการ support อย่างเต็มกำลังจากลีกมิลิแทร์โอเค Mission S เป็นพี่หมื่นนะครับ โอเค ได้ยานแม่เพิ่มมา1ลำนะครับ Reinforce Junior ดู custom bonus กันครับ บวก 400 power attack กับ 1 range นะครับ ของ Beam Ram โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ